แล้วนี่ได้แล้วขอบคุณค่ะช้อนหยิบได้เลย เนื้อดาวสองไก่เก้าสิบค่ะร้อยแปดสิบบาทค่ะ เนื้อหมูกุ้งไก่อะไรจ้า ร้อยแปดสิบทอนยี่สิบค่ะ คุณค่ะ ได้แล้วจ้าพี่ช้อนหยิบด้านนี้เลยนะจ๊ะ ใส่ซอสได้เลยค่ะ หมูเนื้อกุ้งไก่จ้า ร้อนๆเลยจ้า
กะเพราไก่ดีกว่าแล้วก็ไข่ดาว
ได้จ้ะกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ
เท่าไหร่
หกเจ็ดสิบบาทค่ะมีไข่ดาว ช้อนหยิบได้เลยนะคะ รับอะไรดีคะไม่ใหม่ร้อนๆ ขอโทษนะคะ หมูนะคะ หมูไม่ดาวได้ค่ะ ทอนเก้าร้อย บาทนะคะ จ้ากะเพราหมูไม่ดาว หมูเนื้อไก่กุ้งเยื่อไก่เหรอคะ ไข่ดาวไหมคะ ไก่ไข่ดาว
ไก่ไก่หนึ่งหมูหนึ่ง
ไก่หนึ่งหมูหนึ่งได้ค่ะไข่ดาวด้วยนะจ๊ะ แล้วก็หมูหนึ่งนะคะ
หมูไม่เอาไข่ดาวนะ
หมูไม่ไข่ดาวค่ะได้ค่ะ เป็นร้อยสามสิบค่ะ หมูดาวค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่แค่อันเดียวเองอีกอันหนึ่งยังไม่ใส่เอาซอสป่ะ
ไข่ดาวค่ะ เก้าสิบบาทกะเพรากุ้งไข่ดาว
ไม่เอาคุณจะใส่เปล่า
อันนี้หมูนะ
เข้าใจแล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้กันคน พรุ่งนี้วันหยุด
อ๋อ พรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันอะไรพี่ ไข่ดาว นั้นกะเพราอะไรคะพี่โน้ต
กะเพราเนื้อ
เอากะเพราเนื้อไข่ดาว
เนื้อด้านนี้นะคะที่เพิ่งเทเลย เนื้อไข่ดาวนะคะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้หมูค่ะ อันนี้เนื้อค่ะ
กล่องเท่าไหร่
หมูอย่างเดียวหกสิบมีไข่ดาวเจ็ดสิบค่ะ
ตรงไหนเป็นแถวเอ่ย
เนื้อไข่ดาวนะคะพี่ เนื้อไข่ดาวเก้าสิบบาทค่ะ
อ่า เอาเป็น
กินได้เลย เนื้อค่ะ ช้อนหยิบด้านนี้นะคะเก้าสิบบาท